เอาล่ะครับอยู่กับผมไมค์นะครับผมในวันนี้ผม จะมา สอนหา เจ้าตัว ไฮเปอร์กับ ไททันสปีกเกอร์แมนร่างเสียหายนะ เดี๋ยวผมจะ ให้ดู วิธีการหา เมื่อกี้เราได้ ลองรีวิวไอ้เจ้าตัว อะไรนะ Happy Party Telescope Man นะครับผม ในวันนี้ผมจะลอง สอนหาไฮเปอร์นะ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ นะ โอเค เว้ยเข้าผิดแมป จริงๆมัน ควรเป็นนั่น ให้เรามาเข้ามาที่ด่านทะเลทรายนะพอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เรา ลองเป็นตัวอะไรดี นั่นนะเป็นตัวที่มันเป็น ผม โอเคนะ เราวิ่งมา ตรง เดี๋ยวที่มันมีปืนตรงนู้น จะมีปืนนะโอเค วิ่งไปเรื่อยๆเลย แล้วคุณก็จะเจอกับนี่ปืนของไททันบูมบ็อก มันเป็นอะไรเอ่ยให้ summon นะครับผม นี่แนะนำนะ พอมันมาปุ๊บแล้วใช่ไหม ผมขอแนะนำให้มันเป็นเจ้าตัว มา ไปเรื่อยตัวนี้นะ จะ ง่ายกว่า มันจะง่ายกว่าในการที่จะฆ่ามัน แนะนำนะ กด skill มั่วตีไปเลย ไม่ต้องซีเรียสครับผมเรื่องการตี โอเค มันจะกด แดง ดึงมาแล้วก็จับเฉือน เอา อือฮึ เราข้ามมาไปเรื่อยๆ มันก็จะสปาวไอ้เจ้าตัวพวกนี้มาด้วย มุมไม่ต้องสนครับผม ตีไปเรื่อยๆเลย โอเค แต่ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ไม่ผ่านนะ สมมตินะ ก็คือ ให้มากับเพื่อนนะ ให้เพื่อนช่วยกดเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะกดไม่ได้ ตัวออต้าตัวเนี้ยมันจะกดไม่ได้ โอเค ถ้าคุณตายทำ damage ให้ได้มากที่สุดตอนแรกนะ พอตายปุ๊บมันมีโอกาสให้อีกครั้งใช่ไหม ถ้าคุณมาฆ่ามันต่อเลย ไม่ก็คุณก็ นี่ ถ้าเกิดคุณฆ่ามันได้แล้ว คุณก็จะได้เป็นเจ้าตัว boombox เสียหายนะ ตัวไหนนะ มันเป็นเจ้าตัว boombox เสียหาย นี่ตัวนี้เลย ถ้าเกิดคุณฆ่า เขาได้น่ะ ก็จะได้เจ้าตัวนี้มา เป็นตัวที่ ทำไม่ยาก แล้วก็ มันกาก นะ มันเป็นตัวแถมให้เฉยๆ แต่ถ้าเกิดคุณเติม อัปเกรด Titan Speakerman ไปด้วยอีกเนี่ย คุณก็จะได้ เจ้าตัว Hyper มา จะ9,000 point นี่ แล้วจะเป็นเจ้าตัว Hyper ยิงโชว์เลย ปุ้งปุ้งปุ้ง จะยิง6นัดทุกๆการ ยิงของเขา ในการเหยียบถอยเครื่องเสียง แล้วก็มีด คือต้องมีศัตรูก่อน ส่วนนี้ก็คือ แกนกลางของเขา คือถ้าเกิดคุณเติมเจ้า Titan Speakerman อัปเกรดไปด้วย เขาก็จะได้ Hyper มาเลย นะ นี่ Hyper ตัวนี้เลย มันอยู่ตรง tier 2ใช้5 win นะ นะครับผม แล้วก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะ